โดยปกติแล้วพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินจะเป็นคนให้บริการเสิร์ฟอาหารให้กับลูกค้าระหว่างเที่ยวบิน แต่พอเป็นอาหารของตัวเองกลับเป็นแบบนี้ พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของสายการบิน Sun Express ของตุรกีโพสต์ภาพแสดงให้เห็นว่ามีหัวงูอยู่บนจานอาหารที่เตรียมไว้ให้สำหรับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ระหว่างการให้บริการในเส้นทางอังการาและดุสเซลดอร์ฟประเทศเยอรมนี ในภาพแสดงให้เห็นหัวงูในอาหารของลูกเรือ ต่างจากครั้งอื่นๆ ที่อาจพบแมลงหรือหอยทากในจานผัก แต่ในกรณีนี้คือหัวของงูตัวเล็กๆ อยู่ตรงกลางของจานที่เต็มไปด้วยผัก ด้านสายการบินกล่าวว่าด้วยประสบการณ์กว่า 30 ปีในอุตสาหกรรมการบิน บริการที่เรามอบให้แก่ผู้เดินทางบนเครื่องบินของเรานั้น ต้องมีคุณภาพสูงสุด ลูกค้าและพนักงานของเราจะได้รับประสบการณ์การบินที่สะดวกสบายและปลอดภัย สิ่งที่เกิดขึ้นถือเป็นเรื่องยอมรับไม่ได้ ทางสายการบินจึงได้จัดตั้งหน่วยค้นหาสาเหตุ รวมถึงออกมาตรการป้องกันและยกเลิกการจัดหาวัตถุดิบจากผู้จัดหารายนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว